วันนี้เรามาอุ่นเครื่องกันครับ ผมอยากอุ่นเครื่องพาอุ่นเครื่องอย่างนี้ว่า มันสำคัญมากๆครับทุกคนเมื่อกี้เราได้บางคนอาจจะน้ำตาซึมบางคนน้ำตาไหลนะกับ การแชร์ life scenario นะครับจริงๆถ้าเราได้อยู่ใน Atomy ระยะหนึ่งเราจะเข้าใจครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จเราจะประสบความสำเร็จเร็วหรือช้าเราจะเจอปัญหา มากหรือน้อยเราจะรู้สึกว่ามันยากหรือง่าย มันอยู่ที่ life scenario อยู่ที่เป้าหมายคุณจะต้องตอบคำถามแรกภาษาอังกฤษตัวเดียวครับคือคำว่า why ทำไมฮะทำไมคุณต้องทำธุรกิจนี้แล้วทำไมคุณต้องสำเร็จอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องตอบให้ได้ครับ ถ้าคุณข้ามข้อนี้ไปนะฮะ คุณจะพลาดอย่างหนึ่งคุณจะไปเจอสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคย คุณจะต้องไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ เขาเรียกอะไรวัคซีนหรือความมุ่งมั่นหรือ การพร้อมเผชิญหน้าเนี่ยมันจะน้อยครับนะครับอย่าข้ามเด็ดขาดว่าคุณจะทำอะโทมี่ไปเพื่ออะไรอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องทำคนอื่นคิดแทนไม่ได้ด้วยนะครับจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวครับทุกคนอยากได้ไหมครับ 41,878,000 แน่นอนทุกคนอยากได้ครับแต่คุณจะสู้เพื่อมันหรือไม่เพื่อมันเนี่ยมันอยู่ที่ why ครับอยู่ที่ทำไมครับไปหาคำตอบนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมให้ไว้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าทำด้วยหัวใจและความรักผมชอบพูดอย่างนี้ว่าเป้าหมายเนี่ยหรือความฝันที่มีค่านะครับ มันจะต้องมาจาก ความรักครับ มันจะต้องมาจากใครสักคนที่เราอยากจะทำให้เขาเนี่ยมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นคุณไปหาคำตอบตรงนั้นนะฮะทีนี้ผมอยากชวนคุณดูเรื่องนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องอะโทมี่ พวกเราเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลของอะโทมี่นะครับในหลากหลายด้านจนเราเข้าใจจุดเด่นของอะโทมี่นะครับว่าอะโทมี่เนี่ยเขาชอบพูดกันว่ามี 4 ดีนะครับ4ข้อดีก็คือบริษัทดีสินค้าดีแผนดีระบบดีเราท่องกันได้ครับเรารู้ว่าบริษัทเราเป็นระดับโลกใช่ไหมฮะอันดับ10ของโลกนะครับเรามียอดขายหลายหมื่นล้านต่อปีเรามีสาขาทั่วโลก เรามีสินค้าที่ดี absolute quality absolute price เรามีแผนที่อะไรครับไม่มีค่าสมัครไม่รักษายอดมีข้อดีมากมายเลยซึ่งพรุ่งนี้ผมจะพูดเรื่องนี้โดยละเอียดและมีระบบซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่ทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นผมมีคำถามที่ทุกคนจะต้องลองไปทำกันบ้านดูครับ ว่าการที่เราจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ เราเห็นธุรกิจนี้แบบไหนอันแรกครับ คุณรู้ไหมครับว่าโทมี่คือโอกาส และคุณรู้ไหมมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ของชีวิตของคุณ ทำไมผมเห็นสิ่งนี้รู้ไหมทุกคน สำหรับผมเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ ข้ามไม่ได้ มันเป็นโอกาสที่พลาดไม่ได้เลยคุณอาจจะมองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอะโทมี่ก็คือบริษัทขายตรงอันหนึ่งแต่สำหรับผมคุณรู้ไหมว่าเขาคือ partner ฮะเขาคือผมคือหุ้นส่วนและเขาคือหุ้นส่วนของผม ที่เขาสร้างบริษัทระดับแสนล้านมารองรับการทำงานของผมเพื่อความสำเร็จของผมและคนรอบๆตัวและทุกคนที่อยู่ในอะโทมี่ คุณคิดดูสิครับเรามีออฟฟิศอยู่ที่อโศก ค่าเช่าเนี่ยเดือนหลายแสนครับ เขาเอาสินค้าขนมาจากเกาหลีและทั่วโลกที่ เป็น GSGS ของอะโทมี่ของเรา เพื่อมาทำอะไรครับเพื่อมาพร้อมให้เราทำธุรกิจเพื่อให้ได้เงินทุกคน เขาทำแอปพลิเคชันทำเว็บไซต์จ้างคนมา16คนเงินเดือนเป็นล้านๆต่อเดือนเพื่อมาดูแลพวกเราทำธุรกิจครับ คุณเห็นมุมนี้ไหมครับหรือคุณเห็นแค่ว่าเรากำลังไปเป็นเซลล์ขายอะไรครับแปรงสีฟันยาสีฟันโฟมล้างหน้า สำหรับผมไม่ฮะนี่คือธุรกิจแสนล้านที่มากองอยู่ตรงหน้าคุณและมีสาขาทั่วโลกด้วยครับทุกคน มันใหญ่มากๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณเห็นหรือเปล่าสำหรับผมผมเห็นอันนี้ชัดเจน ผมถึงจับมันมา7ปี8ปีแล้วไม่เคยปล่อยมันแล้วไม่คิดจะปล่อยมัน นะครับผมไม่เคยมีประสบการณ์ผมเคยทำสิ่งทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ผมไม่เคย ยอมแพ้กับปัญหาปัญหาไม่ใช่เรื่องปัญหาสำหรับ ผมเรียกปัญหามันเป็นเรื่องปกติอะทุกคนมันคือสิ่งที่ผมไม่รู้ และผมก็เรียนรู้มัน มาดูอันที่สองครับทุกคน ความเป็นไปได้ของความสำเร็จ ผมบอกว่าข้อนี้ง่ายมากทุกคน ง่ายยังไงฮะ บางทีเรามานั่งบอกตัวเองเราจะทำได้เหรอมันยากนะมันติดปัญหานู่นนี่ผมจะบอกครับ ในอะโทมี่ง่ายมากคือคุณเห็นคนสำเร็จไหมฮะ คุณเห็น Imperial Master 13 คนไหมฮะ13 รหัสไหมฮะ คุณเห็นCrown Member Crown Leader Club ที่มีรายได้เกิน1ล้านบาทต่อเดือน เป็นร้อยคนคุณเห็นไหมครับ และคนเหล่านั้นน่ะผมว่ามีเยอะครับที่แย่กว่าเรา นะฮะมีเก่งกว่าเรามีแต่มีเยอะที่แย่กว่าเราครับ เพราะฉะนั้นผมกำลังบอกว่าความเป็นไปได้ของความสำเร็จในธุรกิจนี้ มันเป็นไปได้ครับ คุณเห็นมันหรือเปล่า อันที่สามครับ ความเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จ พอพูดถึงข้อนี้ก็อันนี้แหละพี่เอที่มันหนักใจ ผมจะบอกว่า คุณเลิกกังวลเลยครับถ้าฟังผมนาทีนี้แล้วเลิกกังวลเพราะคุณไม่ได้สำเร็จด้วยตัวคุณเองฮะทุกคน ให้คุณเก่งมาขนาดไหนก็แล้วแต่คุณจะไม่สามารถบริหารองค์กรนี้ได้ด้วยตัวคุณเองฮะเพราะมันใหญ่มากๆนะครับการที่คุณจะต้องอะไรครับทำรายได้3ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคุณต้องสร้าง PV เนี่ยเกิน 5,000 ล้าน PV ต่อเดือน ต่อเดือนนะ คุณทำได้ด้วยตัวคุณเองปะคนเดียวปะ ด้วย ประสบการณ์ของคุณมาทำธุรกิจไม่ได้ง่ายครับ Key Success มันอยู่ที่ System ครับหรือระบบครับทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นพอมีระบบ Atomy Proof มาแล้วครับตั้งแต่บริษัทที่ไม่มีออฟฟิศเลยเช่าออฟฟิศเจ้าของจน17คนที่เริ่มต้นล้มละลายล้มเหลว แต่วันนี้เราเป็นบริษัทที่มั่งคั่งมากๆเราเพิ่งได้รับรางวัลเป็นบริษัทที่น่าทำงานที่สุด5ปีซ้อน เรามียอดขายเรามี ผลลัพธ์การทำงานมากมายเหลือเกินทุกคน เพราะฉะนั้นผมอยากบอกว่าคุณอาจจะไม่เชื่อตัวเองแต่คุณเชื่อระบบของ Atomy ครับ คุณต้องใช้ Atomy System ครับคุณอาจจะมี วิธีการทำงานของเราแต่ละคนอันนี้เป็นเรื่องปกติไม่ได้ผิดนะครับแต่คุณจะไปสูงและบินได้สูงคุณต้องใช้ Atomy System สุดท้ายครับที่ผมอยากจะพูดวันนี้ เมื่อกี้เราได้เห็นหลายคนนะครับว่า เขาแลกเขากำลังแลกเขากำลังสู้ นะครับเพื่อเป้าหมายของเขา เขากำลังแลกแบบไหนฮะ หลายคนอาจจะแลกด้วยความรัก ด้วยหัวใจอยากให้คนที่เราสบาย เราทุกคนก็อยากให้คนรอบตัวเราสบายครับ แต่มันเป็นความปรารถนาที่แท้จริงและแรงกล้าแค่ไหน มันเป็นสิ่งที่สำคัญและเร่งด่วนขนาดไหน นะครับหลายคนเคยได้ยินนะครับว่าผู้นำเราเคยบอกว่าให้ทำธุรกิจนี้แบบนักโทษประหาร เช่นคุณตั้งเป้าวันนี้ 10,000 PV มีลูกค้าใหม่1คนทำไม่ได้เหมือนโดนประหาร คุณตั้งแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ประหารเนี่ยโดนอภัยโทษพรุ่งนี้เล่นใหม่อย่างนี้ครับหรือว่าอะไรครับ คุณทำเหมือนมันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตนะ คิดไม่ออกอีกนะครับ คุณทำเพราะให้มีวินัยเขาก็สอนอย่างนี้ให้มีวินัยในการทำจะวินัยน้อยวินัยมาก ให้มีวินัยถ้าควบคุมตัวเองวินัยคือการทำในถึงแม้ว่าคุณไม่อยากจะทำคุณทำแบบนั้นหรือเปล่า คุณเลือกวิธีไหนผมมีวิธีครับ บางคนบอกว่า 2,500,000 PV เพื่อเป็น SM ทำยากไหมทุกคน ยากใช่ไหม แต่ถ้าผมบอกคุณอย่างนี้ครับลองคิดตามนะจินตนาการตามผมนะ ถ้าคุณทำ SM ในรอบนี้ได้เนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ18แล้วใช่ไหมนะครับ ถ้าคุณทำ SM ได้ในรอบนี้ซึ่งเหลือไม่ถึง10กว่าวันใช่ไหม และผมจะให้คุณ1 ล้านบาท แต่ห้ามแบบเอ้ยไปยืมเงินเข้ามาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเอาเงินผมไปใช้ไม่ใช่ คุณเชื่อไหมทุกคนในห้องนี้จะเป็น SM ได้ ถ้าคุณอยากได้เงิน1 ล้าน เรื่อง 2,500,000 PV จะเป็นเรื่องเล็กเลยใช่ไหมใช่ นั่นหมายความว่าจริงๆครับกลับไปตอบโจทย์แรกว่า why มันหมายถึงเป้าหมายที่คุณตั้ง คุณพร้อมจะแลกหรือเปล่า คุณพร้อมจะใส่เข้าไปทั้งหมดหรือเปล่า เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา หวังว่าทุกคนคงได้ ความคิดได้ทัศนคติได้แนวทาง ก็หวังและอยากให้ทุกคนนะครับในปี 2568 เป็นปีที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จสำหรับทุกคนโชคดี สวัสดีครับ